สคส.ปี66ตกแด่ท่าน มาถึงพลันด้วยบทกวีมีความหมาย ส่งตรงถึงทุกท่านทั้งหญิงชาย ทั้งใกล้ไกลต่างแคว้นสุดแดนดิน พนมมือน้อมประนมก้มเกศา อาราธนาพระรัตนตรัยใจถวิล แลทวยเทพเทวาทั่วฟ้าดิน หลวงปู่ครูอาจารย์ทั้งสิ้นโปรดเมตตา ขอได้โปรดประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เรืองฤทธิ์ แด่มิ่งมิตร ทั่วทิศา มีความสุข ปราศผองภัยไร้โรคา ทั้งเงินตรามากทรัพย์นับอนันต์ ขอจงให้การงาน จงก้าวหน้า ทั้งโชคลาภวาสนามาไพศาล ทั้งแก้วแหวนเงินทองมากองพลัน จงสุขสันต์สุขดีปีใหม่เทอญ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปีพ.ศ. 2566 ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลก จงดลบันดาลปกปักรักษาให้ท่านพร้อมครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญคิดหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สมความปรารถนาทุกประการตลอดจนมีอายุวรรณะสุขะพละตลอดทุกทิวาราตรีกาลทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ